โอเคสำหรับวันนี้เราจะมาสอนวาดตากันนะคะผม ขั้นตอนแรกนี่ให้เราทำแบบนี้ ลากเส้นเบาๆ โอเคเนาะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ลากเส้นโค้ง เอาหนาๆเลย โอเคได้ละ แล้วทีนี้ก็ให้ วาดลงมาอย่างนี้นิดนึง โอเค แล้วทีนี้ก็วาดใต้ตา นี่ได้แล้ว แล้วก็วาดดวงตาเนาะ เนี่ย เสร็จแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อไม่พลาด การทำคลิปนะครับผม บ๊ายบาย